ใครที่สนใจกด game pass กดผลถาวรต้องร้านนี้เลย ร้าน Eat Gift Shop มั้งแหละนะ ก็มีบริการกดผลถาวร กด game pass ถาวรนะครับ เอ้ยกด game pass ไม่ต้องถาวร กดผลถาวรนะครับนี่ ราคานะโอ้เป็นมิตรสุดๆ โอ้โห ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนผมเองนะครับ ก็ใครสนใจซื้อก็สามารถทักมาได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ เอ้ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คอมเมนต์นะครับ โอเค ก็ ไปดูคลิปกันเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง ARM กันอีกแล้วนะหรือช่องบ่าว ARM กันเองนะผมโอ้ว้าว โอเค วันนี้เราจะมา ทำคลิปการเล่นแมวทากนะฮะ ก่อนครับเอ้ยไม่ใช่ เคออสนะฮะซึ่งในคลิปจักรพรรดิเนี่ยยอดวิวมันดีมากใช่ไหม แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับจากจักรพรรดิต้องขอขอบคุณ คอมเมนต์นั้นมันมากๆเลยนะครับที่ช่วยบอกวิธีการเล่นของ deck จักรพรรดิ นะครับก็ ขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณมากเลยครับผม โอเค นะผมก็ <coughs> คลิปนี้ผมอัดไว้นานแล้วแหละนะครับ แบบน่าจะลงช้าหน่อย นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เคออที่ผมจะมานะฮะอันนี้ไม่ใช่เคออผมนะผมบอกก่อนไปยืมเพื่อนที่โรงเรียนมานะฮะ เพราะผมชื่อเตอร์นะฮะ ชื่อเตอร์มีแฟนด้วยแฟนชื่อ ยะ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 ดาอะไรไม่รู้นะฮะมา โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็แฟกใช่ไหม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราสับกองให้ดูกัน สับให้ดูกันนะ นี่นะครับ แล้วก็จั่วขึ้นมานะ4 ใบนะครับผม โอเคครับผม เราก็เล่นไปฮะ เราดูก่อนนะ เรา เลือกว่าเราจะชาร์จไปไหนเอาไปนี้ โกเลมนะแอนโดนะแล้วเราก็ พอเป็นอันนี้ก่อน ก็เป็นนี้ ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จ่ายพลังชีวิตนะฮะ ผมมี life counter อยู่ เลือดเราก็จะ เหลือประมาณ9นะครับประมาณ9แล้วเราก็ call นะฮะ ผมแนะนำนะก็ call หลักๆอะ หลักๆก็เป็นเวอร์ซีโร่นะฮะ แล้วก็เป็น ม้านะฮะรีบี แล้วก็สวมใส่ item ด้วยนะฮะก็เราใส่เป็นดาบรีบีนะ อันนี้ถ้าคลิปนี้ผมเล่นผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะฮะ นะครับผม แล้วก็ใส่ไปก่อนแล้วเราก็ call นะฮะ ตัวนี้ไปเลยทับไปเลยนะครับ ใช้ skill มานะครับผมเปิด3นะฮะ หยิบเป็น ผมจะหยิบเป็น rainbow ดีกว่าไหมวะ หยิบเป็น rainbow นั่นแหละดีแล้ว แล้วเราก็หยิบแล้วเราก็ call rainbow แล้วเราก็ call นะ skill rainbow เมื่อถูกทำลายครับผม เมื่อถูกทำลายเราได้ชาร์จนะฮะจั่วนะครับผม ได้ชาร์จจั่วแล้วก็จ่ายเป็น gauge นะอาโรล่านะครับผม อาโรล่านะครับ แล้วเราก็ buddy call นะเลือดก็มีเป็น10แล้วเป็น10หน่วยแล้วนะฮะเป็น10หน่วยแล้ว แล้วเราก็ดูนะว่าช่อง drop มีกี่ใบแล้ว1 2 3 4 5 6 6ใบแล้วฮะ ใบละ แล้วเราก็ร่ายครับผมเทพจักรกลเดินเครื่องนะฮะ เอาบัต อันนี้ก็ได้นะครับ เอาบัตอันนี้ไป เราล่าไว้เฉยๆแหละเราไม่ทำอะไรหรอกนะครับ เราใช้ skill เด็กก่อนนะฮะก็คือชาร์จไอ้จั่วนะฮะแล้วก็นี่ มันแล้วเราก็ได้ฮิวด้วยนะ ถ้ามีไอ้ตัวนี้อาโรน่านะครับแล้วก็ เราได้นะฮะ ทำลายมานะครับผมจั่ว2นะฮะ เจ็บ2นะฮะเจ็บ1เจ็บ10นะฮะ เราพยายามฟาร์มนะฟาร์มให้ได้แบบมากที่สุดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ call แล้วก็ call กิลกาเดสครับผม จากนั้นส่งไปจากกองเข้าสู่โซ่ นะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราล่าเป็นใบนี้กันเปิดแฟกนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็ทำการเอา4ใบเข้าสู่นะ ซึ่งเอาตัวนี้ เอา4ใบกิวกิกาเดนะ ผมก็ใส่กิวกาเดนะเอ๊ะมันชื่ออะไรไม่รู้อะแต่ว่า ราชันอันเนี้ย มันโหดนะผมมองนะฮะ แล้วก็เปิดแฟกใช่ไหมเราก็ทำการหาเคออนนะฮะ ขุดเคออนนะครับซึ่ง ขุดล่างไหนก็ได้ นะฮะ ขุดล่างไหนก็ได้ แต่เราจะขุดเป็นล่างหมื่นนะฮะมา คือล่างหมื่นนี้ทุกคนไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ได้เคติกครีเอชั่นเพื่อบอร์ดชาร์จ ฮิวนะฮะ จั่ว2ใบ นี่เป็นไง ใช้ skill ตัวนี้ก่อนนะ ก็คือทิ้งจากบนมือ อุ๊ย ชน ค้นหาเวทนะฮะ ซึ่งเราเป็นเวทอันนี้ดีกว่า เป็นเวทนี้นะ นะครับ แล้วเราก็ทำการร่ายไปเลยนะฮะ ถ้าผมมี บอร์ด2เอ้ย ถ้าเอา Chaos นะฮะ monster เอ้ยไม่ใช่ดิ monster Chaos นะหนึ่งใบขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าผมมีบอร์ด2นะ ได้ชาร์จ2ถ้าผมมีบอร์ด3ผมได้ยู2นะฮะ ได้ยู2เดี๋ยวนะ life counter มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลือดผมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ กลายเป็น10นะฮะ13นะฮะเดี๋ยวก็จะกลายเป็น13ผมเอาเป็นเฮนตันขึ้นมือนะ แล้วก็ call เป็นเฮนตันนะฮะ จากนั้นเมื่อตัวนี้เข้าสู่สนามนะ มันรกมากเลย มันรกมากเลยอะนะครับ จัดให้มันเรียบร้อยกัน นะครับ นี่ เราได้ชาร์จนะฮะ แล้วก็ฮิวจั่วนะ ประมาณนี้ อันนี้นะ แล้วเราก็ call เป็นบัตลงมา call เป็นบัตลงมา call เป็นบัตนะฮะ ล่างนี้เลยเนี่ย call ลงมาเลยนะครับ ประมาณนี้ ขอ set combo เราก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเซตที่เราจะใช้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งการโจมตีของ deck นี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งผมฟาร์มมาตอนนี้เลือดมี14นะฮะฟาร์มเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันนะฮะให้บัตนะฮะตีไปก่อนบัตในกล้องมันไม่เห็นนะเอาบัต ผมขยายก่อนได้ไหมขยายกัน ขยายกัน เอาบัตตีนะฮะ บัต2คีมี double ก็เป็น4นะ4นะครับเราแชทขึ้นไปเลย <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วก็ กีกันได้เราเก็บไว้ที่หลัง4คีนะฮะ อันนี้ครับ3นะฮะ เป็นเท่าไหร่ครับทำไมมันทักมา มี11นะฮะแล้วก็ดาบครับผมโจมตี เอาคริแฟกครับ ตามคริ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าโหดมากนะฮะ4คี นะครับมี3นะฮะ มี3แต่ว่าถ้าเราตีอ่ะเรามันก็จะยิงคู่แข่งแล้วตีได้4ทีใช่ไหมอ่ะ ตีครับผม8บวก8บวก8นะฮะก็จะมี32นี่เป็น combo ของ Chaos นะฮะเป็น combo Chaos นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ใช้เทคบัตนะครับ จ่าย1เลือดครับผม call เป็น monster นะฮะ เป็นอันนี้นะครับ พออันนี้ลงมา นี่นะครับ แล้วก็สเฟียร์นะเมื่อเขาได้ความสามารถมี double แล้วก็ตีครับผม สองครั้งใช่ไหมก็เป็นสี่แล้วเมื่อตีนะฮะได้ชาร์จ อยู่จั่วนะก็คือชาร์จนะฮะ จั่ว แล้วก็ชาร์จอีกรอบนึงครับ จั่วอันนี้ผมรวมแล้วนะทุกคนผมรวมแล้วแล้วก็บวกเริ่มมา2นะครับ เป็น17นะฮะผม17เห็นไหมผมบอกแล้วโคตรโหดกระโดดถีบนะฮะ กระโดดถีบใครดีวะนั่นดิไม่มีใครให้กระโดดถีบนะโอ้โหเศร้าๆนะครับผม จากนั้นเราใช้เทคออโรรานะฮะ จ่ายนะครับผม คอเป็น ใครมาดีวะ คอเป็นโกเลมมาก็ได้ครับผมมันไม่อันนี้ดีนะ เดี๋ยวมันหาโกเลมกัน คอเป็นโกเลมนะฮะโอ้ในกล้องมันไม่เห็นอีกแล้ว ในกล้องมันแคบนะฮะ คือโต๊ะมันเล็กนะต้องขอโทษทีนี่นะครับ ตอนนี้เราได้อุ๊ย ลบกัน ตอนนี้เราได้ไปทั้งหมด4 36แล้วนะแล้วเราก็ตีครับผมสับคริ6นี่วันนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะ สมมติว่าจบเธอเราอันนี้เดี๋ยวเราไปเน้นป้องกันนะฮะ มาไปที่ป้องกันนะทุกคนอันนี้ป้องกันนะครับเราสแตนด์ไป นะครับผม สมมุติเขาจะตีมาเขาตีโกเลมเราก่อนนะฮะ แล้วเราได้ฮิว1นะฮะก็เป็น18แล้วเราจั่ว1แล้วเขาตีมาใช่ไหมเขาจะตีใช่ไหม เราได้ทำลายกิลกาเดสครับผม คอนะฮะเป็นบัตลงมา โดยจ่ายคอโค้ด นี่นะครับ สมมติเขาตีบัตนะฮะเราจะผมจ่าย1เลือดครับ มันจะเป็นการตีเบ้าแล้วก็คอ โกเลมครับผม เลือดเหลือ16แล้วเขาก็ตีวืดแล้วเขาตีมาอีกครั้งหนึ่งโกเลมแตก เอ้ยมันใช้เทคได้แค่รอบเดียวนะโอเคครับผมแล้วก็เขาตีมาที่สมมติก็ เราจ่าย1เกตครับ คอเป็นโกเลมลงมา เขาตีวืด เลือดเหลือ15แต่คอส สมมติเขาตีมาอีกโกเลมก็แตกครับผม ตอนนี้เขาตีมาหลายครั้งแล้วนะฮะถ้าเขาตีนะฮะเขาตีมา 4-5 ครั้งแล้ว ถ้าเขาตีมาอีกเราก็ทำการจบเฟสเขาครับผมนี่จบเฟส ใช้ overkill reboot นะฮะทำการจบเฟสเลยนี่จบเฟสนะฮะอย่างประมาณนี้ครับวิธีการป้องกันนะ วิธีการป้องกันเนี่ย แบบเคออสนะฮะ คลิปนี้มันไม่ได้ยาวเหมือนจักรพรรดิอ่ะ นะมันไม่ได้ยาวเหมือนจักรพรรดินะครับผม โอเคครับผมก็วิธีรำแบบนี้แหละนะครับ ใบนี้นะฮะควรจะไปหาใส่มากๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมน่าจะมาบอกแนวทางการจัด deck ละมั้งถ้า ผมไม่ขี้เกียจนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเจอให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ เอ้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับการ์ดผมได้จาก น้องเตอร์นะครับที่มีแฟนชื่อว่า ยะดานะครับพอดีเพื่อนผมฝากบอกมาไปแล้ว